ไม่อ่านอะไรอะฮะธนพงศ์ ครับหมีบอลเข้ามาครับผมกับหมู่บ้านเลพเล3นะครับ เจนหัวใจ15ดาวเคกี้จิกกี้ลาล่าครับผมแวะมาส่งดาวอีกแล้วครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณ50ดาวซาโต้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ล่าเซอร์นะฮะ เดี๋ยวหาไม่เจอ เมื่อกี้ก็หูขึ้น เมื่อกี้ก็หูขึ้นแป๊บๆนะฮะแต่หาไม่เจอ โมโนคุนันเด โมโนคุนันเด โมโนคุมะอย่างผมอ่ะนะ โดนจุก ไม่ใช่เรื่องแปลก โมโนคุมะที่โดนจุก แป้งอ่ะไม่โดน เอ้ยกดอีโมใส่ผมปิ้วปิ้ว แป๊บหนึ่ง ไม่ปีนด้วยโอ้โหนึกว่าปีนจะชอบสุดขีดเท่าไหร่ โมโนคุนันเดกำลังจะเพนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าโดนคอนเทเตอร์จุกโหดมาก โดนจุก5เครื่องโดยน้องเมย์โดยคอนเทเตอร์ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ๆก็ค้าง ยิงเมื่อกี้อยู่ก็ค้างฮะงงเลย แป๊บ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 ไอ้นี่มันจะจุกเกินไปละนะ มันน่าจะจุกเกินไปแล้ว จะเกินไปแล้วครับ อ๋อนี่หมอนักสู้โควิด หมอนักสู้หมอนักสู้ นี่ตีเจ็บไปสุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะ แย่แล้วแย่แล้วตอนนี้ ไม่ค่อยดีนะฮะไม่ค่อยดี ไม่มีอะไรดีเลยครับตอนนี้ วางไป โยโฮโฮโฮผมเห็นนักบทหญิงนะ หมอนักสู้โควิดอยู่ไหน อ๋อหมอนักสู้ฮิวตรงโน้น โอ้ มันดึงกันดิแม่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลย แย่แล้วครับเกมนี้ แย่มากๆนะครับน้องหมี น้องหมีกำลังจะยับเยิน เขาเรียกว่าปั่นต่อว่ะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย อุ้มมาก่อนฮะ คือเก้าอี้เนี่ยมันมีไหม มีหรือเปล่า ไม่มีว่ะ ไม่มีเก้าอี้ให้คุณหรอกน้องหมี ไม่ต้องใช้เกมเนี้ย มันต้องใช้จริงๆ อ๋อปั่นตรงนี้กันสองคนว่ะ เอาว่ะจอนนี้ โมโนคุมะผม แป้ง เอาละถอยละถอยเก่งถอยเก่ง ถอยเก่งครับถอยเก่ง อย่าให้หมีมัน ยับอย่าให้หมีมันยับ หมียับแล้วแพ้ฮะตายหนึ่งครับผมแพ้ได้เซฟสตันลูกใหญ่ หมอพยาบาลป่วนนะฮะเกมนี้ โมโนคุมะของเราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เอาไว้ละใหม่ละ เอากลับมาดิ โดนแพ้เสียเอาไว้ละหมอพยาบาล อย่าฮะอย่าไปตามตัวนั้นโซนเครื่องกัน อย่านะครับ ขอบคุณสัปดาห์ครับผมเหม็นกลิ่นความรักนะครับผมขอบคุณครับนี่ผมต้องลงทุนกระทืบเครื่องด้วย นะเซอร์เขาโหดจัดจริง เครื่องหมอมาเสร็จครับผมโดนโซนเครื่องเหลือหนึ่งฮะ ขอบคุณ ดาวนะครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งใจเล่นมาหนึ่ง งั้นแย่ฮะเกมนี้เสียเปรียบ หมีจับเซอร์ช้าไปหน่อย หมีจับเซอร์ช้าไปหน่อยจับช้ามากๆเลยแหละ นะครับ วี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  วีวีวี เฮ้ยเขาฮิวหรือรายการ ที่ไหน ฮิวหรือรายการที่ไหน เจอแล้วเจอแล้ว เอาเป่งเป่งเป่ง เป่งเก่งจังเลย ลูกใหญ่ไปเลย ลูกใหญ่ไปเลย เอาไปเป่งอีกแล้วโอ้ตายแล้วครับเน็ตผมเป็นอะไร ตายแล้วครับเน็ตเป็นอะไรวันนี้มันไหลไหล มันไหลไหล มันไหลไหล ขอบคุณจับดาวสุภากรนะครับผม ไหลไหลเฉย อะไรวะเนี่ยเกมหรือเน็ตผมอะ หึดเออ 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 โยโฮโฮโฮ หมอนี่แบบ คือฮิวมากี่เกมแล้วฮะฮิวมากี่รอบแล้ว ฮิวมาแค่ไหนแล้วอะ ฮะ ฮิวเก่งนะเราอ่ะ ฮิวเก่งจริงเราอ่ะ กลับมาเลย กลับมาเลย เอาเด็ ไหนหมอ คุณหมอเหรอคุณหมอ หมอใช่ไหมฮิวกี่เกมแล้วฮะมานะ วันนี้ฮิวไปกี่เข็มแล้วครับ วันนี้ฮิวไปกี่เข็มแล้ว วันนี้ฮิวไปกี่เข็มแล้วครับผมถามแค่นี้ เนิร์ฟเพลส เนิร์ฟเพลส เอ้ยทึบแล้วทึบอีกอ่ะเจง แล้วปวดหญิงก็ลุกขึ้นมานะฮะหายอีกแล้ว หายไปไหนก็ไม่รู้ฮะท่ออยู่ใส ท่ออยู่ใสเอ่ย มามีท่ออย่างนี้นะฮะ ผมเห็นแต่รอยเท้าอ่ะ นะ เอาเข้าไป เอาเข้าไปฮะหมอลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย หิวตัวเองอีกแล้วกี่เข็มแล้วเนี่ย เข็มที่เท่าไหร่แล้วโอ้ยเต็มเร็วภายในพริบตา ได้เลยหมอ หมอนักฮิวใช่ไหม ฮิวเก่งนะฮิวเก่ง ฮิวเก่งสุดๆไปเลย ฮิวแล้วฮิวอีกฮิวแล้วไม่จบไม่สิ้นสักที วิ่งหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ฮะ ปั่นเครื่องใหม่อีกโถย ให้มันได้อย่างนี้สิวะ นะ ให้มันได้อย่างนี้ดิครับเซอร์เกมเนี้ย หมอฮิวอยู่นั่นแหละ ฮิวเป็น10ที มันยังไงนักหนาฮะ มันยังไงนักหนา ดูเด้ ขอดูหน่อยว่าหมอเนี่ย มันจะทำอะไรต่อ หมอพยาบาลจะเล่นอย่างนี้กับผมใช่ไหมได้เลย ดูดีกว่าว่าวันนี้จะมีคนได้ลงท่อหรือออกประตูจากการจุดเครื่องหรือเปล่าฮะ หมอผมไม่ปล่อยให้หมอรอดแน่นอนไอ้หมอคนนี้ ไม่ไหวว่ะจริงๆ แป๊บนึงนะ หมอพยาบาล มันจะเล่นกับผมฮะจริงๆควรจับนั่งนะฮะแต่ว่าหมอจะลงท่อผมไม่ยอม ผมเห็นแล้ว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 แล้ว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  แล้ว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  แล้ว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 ลุกขึ้นมาโดยคุณหมอพยาบาล ไม่เป็นไรเอาตัวลุกเองก่อนครับ เอาตัวลุกเองก่อนครับ ตัวลุกเองตัวลุกเอง ยังไม่ตายยังไม่ตายยังวิ่งยาวๆอยู่ฮะพลังของหมอพยาบาลนะฮะพลังของหมอพยาบาล แป้ง ไหนไหนคุณหมอนักลุกเอง ไปไหนละเอ้ยหมอล้มไปแล้วลุกเองไม่ได้ฮะเหลือนักบวชหญิงคนเดียวเท่านั้น ยังไง นะหมอพยาบาลเกมนี้ครึ่งชั่วโมงได้เลยครับผมแต่อันนั้นนักบวชหญิงอันนี้ไปนะฮะอาจจะมีการวนมาแต่หมอก็เป็นได้ฮะท่อตรงนี้ฮะ ผมขอสแกนกันนะฮะว่า มันอะไรยังไงฮะตอนนี้ คือค่อนข้างรวย จริงๆครับผมขอกลับมาเช็คตรง นี้ก่อนนะ เปิดหูขึ้นฮะ หูมาขึ้นหูมาขึ้น เอาวะเกมนี้ ได้เลย ตรงนี้หรือเปล่า นักบวชหญิงอยู่ไหน ไม่มีว่ะ เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเจอผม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 เจอ ยังไงเด นักบวชหญิงวิ่งมุดตรงนู้นน่ะเห็นนะครับเห็นนะครับ เห็นนะครับจะไปแตะหมอไหมเนี่ยแตะหมอแตะหมอ แตะหมอไหมเนี่ย โอ้แล้วลุกขึ้นมานะครับผม แบลง ฮิวเก่งกี่เข็มแล้วไม่รู้บอลเป็นผู้ชนะไปนะครับผมเกมนี้